จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดลาบเทา อันนี้คือเครื่องเคียงของเราค่ะ ก็จะมีเทาค่ะ อันนี้ป่นกบค่ะ เราก็เทน้ำต้มนะคะ เข้าไปใน เข้าไปในเทาค่ะ แล้วเราก็โคเลโคเลให้เข้ากัน แล้วเราก็ใส่น้ำต้มเข้าไปอีกค่ะ แล้วก็โคเลโคเลโคเล โคเลจนน้องเทาของเราสุกนะคะ <laughs> ต่อไปก็สิเป็นใส่ป่นกบจ้ะ จ้า เราก็โคเลให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็โคเลโคเลโคเล <laughs> แล้วเราก็ใส่หอย ค่ะ แล้วเราก็ใส่หอย แล้วก็โคเลโคเลโคเล ใส่ถั่วค่ะ แล้วเราก็ใส่งาค่ะ แล้วเราก็ใส่เครื่องเคียงที่เราเตรียมไว้ค่ะ แล้วเราก็โคเลโคเลให้เข้ากัน ตอนเป็นตอนที่เรากำลังโคเลอยู่นะคะ เราต้องโคเลโคเลให้เข้ากัน แล้วก็ปรุงรสด้วยผงชูรสค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลา แล้วเราก็โคเลโคเลให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยใบสะระแหน่ค่ะ กับตะไคร้ แล้วก็หอมค่ะ แล้วเราก็โคเลโคเลให้เข้ากัน โคเลค่ะ แล้วเราก็ชิมรสตามใจชอบนะคะ เสร็จแล้ว <laughs> เสร็จแล้วค่ะลาบเทา นี่ค่ะหน้าตาเป็นตาแซ่บหลาย หนูสิชิมแล้วนะคะ อืม แซ่บจนหยุดบ่ได้เลยค่ะ <laughs> หนูขออีกคำหนึ่งละกัน <laughs> มันแซ่บจนหยุดบ่ได้เลยค่ะ ปากแอบเลอะนิดนึง นี่ค่ะลาบเทา อร่อยมากๆเลยค่ะ